ออกมาตรการภาษีเพื่อช่วยคนที่ได้รับประโยชน์จากกบขจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นสวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ผมถือว่านอกจากจะช่วยให้ประชาชนก้าวพ้นวิกฤตเศรษฐกิจแล้วสังคมไทยก็กำลังก้าวพ้นประชานิยมสู่ระบบสวัสดิการที่แท้จริงที่เป็นเรื่องของสิทธิไม่ใช่การสงเคราะห์จากรัฐบาลอีกต่อไป ที่สำคัญที่สุดครับนโยบายที่เราได้ริเริ่มและเป็นนโยบายที่มีผลกระทบกับคนมากที่สุด แล้วก็อยู่บนหลักคิดเรื่องการสร้างสวัสดิการการสร้างหลักประกันก็คือโครงการประกันรายได้ให้เกษตรกร เป็นการพลิกโฉมเรื่องของการเกษตร และการแทรกแซงจากภาครัฐโดยสิ้นเชิงครับ หลายท่านทราบดีว่าในอดีตเราไล่ตามแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรก็คือรอผลผลิตออกมารอราคาตกต่ำ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปแทรกแซงรับซื้อบ้างจำนำบ้างฝืนกลไกตลาดเกิดปัญหาการทุจริตภาระการบริหารในเรื่องของการเก็บการระบายสินค้าอย่างนี้เป็นต้นครับ เราเปลี่ยนแนวทางโดยการสร้างหลักประกันให้เกษตรกรว่าทำการเกษตรแล้วไม่ขาดทุน เราทำเรื่องข้าวเราทำเรื่องข้าวโพดเราทำเรื่องมันสำปะหลังครอบคลุมประมาณสี่ล้านครอบครัวทั่วประเทศ วันนี้โครงการยังไม่เสร็จสิ้นครับ แต่ผมก็กล้ายืนยันได้ว่าประสบความสำเร็จ ที่สำคัญก็คือความสำเร็จนี้ ถ้าเทียบเคียงกับระบบเดิมๆที่เคยใช้ตัวเลขมันบอกชัด ขณะนี้ที่ตัวเลขเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นกรณีของข้าวโพดครับ เราก็จะพบข้อเท็จจริงว่าการแทรกแซงข้าวโพดด้วยระบบจำนำกับระบบประกันเนี่ยใช้เงินใกล้เคียงกันครับประมาณ ห้าพัน กว่าล้านบาท แต่ ห้าพัน กว่าล้านในระบบจำนำน่ะช่วยเกษตรกรได้ประมาณ เจ็ดหมื่น หรือ แปดหมื่น ครัวเรือน แต่ว่าถ้าเป็นระบบประกันที่รัฐบาลดำเนินการมาเป็น สี่แสน ประมาณ ห้า เท่าครับ ที่สำคัญก็คือใน ห้าพัน ล้านที่ไปช่วยในโครงการจำนำเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นค่าบริหารครับ ไม่ได้เป็นเงินที่ไปถึงเกษตรกร ในขณะที่ค่าบริหารในระบบประกันนั้นประมาณหนึ่งในสิบคือร้อยกว่าล้านบาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น นี่เป็นรูปธรรมว่ารัฐบาลได้คิดริเริ่มนโยบายที่ส่งผล ชัดเจนที่สุดต่อคนในกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศในการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ได้ดำเนินการจนประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้น การทำงานหนึ่งปีที่ผ่านมาผมถือว่าเราก้าวพ้นวิกฤตเศรษฐกิจและได้ก้าวพ้นสังคมแบบประชานิยมมาสู่ระบบของสวัสดิการ แน่นอนครับงานหนึ่งปีของรัฐบาลไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้น ปัญหาในเรื่องสังคมปัญหาในเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องที่เราเร่งแก้ไขเช่นเดียวกัน ผมก็อยากจะเรียน สั้นๆนะครับว่าในภาพรวมของสังคมปัญหาใหญ่ที่พี่น้องประชาชนพูดกันมากก็เป็นปัญหาเรื่องยาเสพติด การเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการปราบปรามก็ดีนโยบายห้ารั้วป้องกันซึ่งระดมทุกฝ่ายเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นกอรมน ซึ่งเป็นการบูรณาการทั้งข้าราชการทหารตำรวจของทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาเนี่ยอยากจะเรียนครับว่าก็มีความคืบหน้าไปมาก ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราดูตัวเลขเปรียบเทียบ เราจะพบข้อเท็จจริงครับว่าการจับกุม ในเรื่องของยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะวัดด้วยจำนวนคดีไม่ว่าจะวัดด้วยปริมาณยาที่มีการจับกุมได้ เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน นั่นคือความเอาจริงเอาจังของรัฐบาลในการทำงานเรื่องนี้ แล้วก็ถ้าดูลึกลงไปในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะพบด้วยว่า เอาจำนวนยาและจำนวนคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของคดีต่างๆบ่งบอกว่าเรากำลังจับกุมรายใหญ่ด้วยไม่ใช่เฉพาะ รายย่อย แล้วก็กำลังที่จะเดินหน้าทำงานในการเข้าไป ทลายเครือข่ายของการค้ายาเสพติดซึ่งเรื่องนี้ก็มีหลายกระทรวงเกี่ยวข้องนะครับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรม นะครับก็ทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่รวมไปถึงกระบวนการฟื้นฟูซึ่งเราก็ได้มีการปรับปรุงขึ้นมาเพื่อดึงให้คนเข้ามารับการบำบัดฟื้นฟูโดยสมัครใจนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็ดีกระทรวงพัฒนาสังคมก็ดีก็ได้เข้ามาทำงานในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน สถิติสำหรับคดีอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขข้างบนนี้จะเห็นนะครับว่าเป็นการเปรียบเทียบการจับกุมเรื่องยาเสพติดแต่ว่าสำหรับเรื่องของปัญหาอาชญากรรมโดยทั่วไปนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดตัวเลขที่สภาพัฒน์ได้สรุปออกมาที่เป็นการวัดผลในเรื่องของความก้าวหน้าเกี่ยวกับการทำงานทางด้านสังคมก็บ่งบอกนะครับว่าสถิติของอาชญากรรมนั้นก็ลดลง ทุกประเภท นะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันว่ารัฐบาลได้เอาใจใส่เอาจริงเอาจังกับเรื่องของปัญหาทางสังคมเช่นเดียวกัน ถัดจากเรื่องของปัญหาสังคมก็จะไปในเรื่องของการเมือง นะครับและเรื่องของความมั่นคง แน่นอนครับ ผมไม่ไม่สามารถจะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วบอกว่าวันนี้เนี่ยการเมืองเรียบร้อยการเมืองนิ่งการเมืองไม่มีความขัดแย้ง แต่สิ่งที่ผมพูดได้ก็คือว่า เราเดินหน้าทำให้ระบบการเมืองเนี่ยทำงานได้ ตัวเลขที่ยืนยันได้อย่างดีที่สุดตัวเลขหนึ่งนะครับ ท่ามกลางปัญหาทั้งในและนอกสภาที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือ งานทางด้านนิติบัญญัติ ที่รัฐบาลเข้าไปผลักดันเนี่ยทำได้มากกว่าในอดีตมากครับ ผมเป็นคนที่ให้เวลากับสภา รับผิดชอบต่อสภาไปตอบกระทู้ถามสดด้วยตัวเองเปิดโอกาสให้มีการถ่ายทอดสด เพื่อให้เป็นวาระของฝ่ายค้านในการที่จะนำเสนอต่อประชาชนได้ว่ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนตรวจสอบรัฐบาลรัฐบาลมีคำตอบคำชี้แจงอย่างไร ก็ เท่าที่ผมทราบก็ยังไม่มีใครที่ไปตอบกระทู้ถามสดมากเท่านี้ แล้วก็ไม่มีรัฐบาลไหนครับที่ผ่านกรอบข้อตกลงต่างๆผ่านที่ประชุมร่วมของรัฐสภามากเท่านี้และจำนวนกฎหมายที่ผ่านไปตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็มากกว่าปีก่อน แน่นอนครับไม่ได้ราบรื่นพี่น้องประชาชนทราบว่า สภาก็ประชุมกันด้วยความขลุกขลักพอสมควร และผมก็ไม่มีข้อแก้ตัวให้คนที่ขาดประชุม แต่ สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือการบริหารจัดการในภาพรวมของรัฐบาลนั้นเราทำให้ระบบสภาทำงานได้เดินหน้าได้แก้ไขปัญหาได้เพราะอย่าลืมว่ามาตรการทั้งหลายที่ผมพูดมาจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องอื่นๆหลายเรื่องต้องอาศัยการผ่านกฎหมายเช่นกฎหมายงบประมาณเพิ่มเติมนะครับหรือในส่วนของไทยเข้มแข็งก็เช่นเดียวกัน สำหรับปัญหาเรื่องความสมานฉันท์ ผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า เราได้พยายามอย่างยิ่งยวด ในการที่จะทำให้การเมืองของเรานั้นกลับเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ผมก็เคยได้เรียนตั้งแต่ต้นว่า เรื่องนี้ มันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถทำได้โดยลำพัง ผมพยายามทุกอย่างครับที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าตัวผมเองไม่สร้างเงื่อนไขความขัดแย้ง ตัวผมจะดูแลเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความเป็นธรรมจะรับฟังความคิดเห็นจะเชิญชวนยอมรับการตรวจสอบการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกกลุ่ม ผมยืนยันว่าหนึ่งปีมาได้ยึดแนวทางนั้นอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญก็คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งผมนึกว่าแนวทางนี้จะสามารถหาคำตอบทางการเมืองได้ เหตุการณ์เดือนเมษายนซึ่งเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้น และรัฐบาลได้ใช้หลักของกฎหมาย เข้าไปควบคุมสถานการณ์โดยไม่ละเมิดสิทธิของพี่น้องประชาชน สำเร็จเนี่ยเมื่อผ่านพ้นทันทีสิ่งแรกที่ผมทำก็คือเชิญชวนทุกฝ่ายเข้ามาในกรอบของสภาเพื่อหาคำตอบกันในเรื่องของทางออกทางการเมือง มีการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ ตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็มีข้อเสนอแนะเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แม้ว่าประเด็นที่เสนอมานั้น ตัวผมหรือพรรคที่ผมสังกัดไม่เห็นด้วย เราก็ยื่นมือเข้าไปบอกว่าพร้อมที่จะเดินตามนี้เพราะเป็นมติร่วมกัน เพียงแต่มีเงื่อนไขว่าสมานฉันท์กันในหมู่นักการเมืองไม่พอต้องให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมด้วยการลงประชามติด้วย ตอนแรกทุกฝ่ายตกลงครับ วันนี้ที่เดินไม่ได้ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเป็นเพราะฝ่ายค้านถอนตัวไปจากกระบวนการนี้ ที่พูดก็เพื่อจะบอกครับว่า ผมรู้ว่าเรายังต้องทำงานกันอีกมากในเรื่องของงานในด้านสมานฉันท์ แต่ให้มั่นใจว่าหนึ่งปีที่ผ่านมารัฐบาลได้พยายามทำทุกวิถีทาง และได้ถอยมาหลายก้าว เพื่อที่จะให้ เราสามารถเดินหน้าไปได้ แม้จนถึงทุกวันนี้ผมก็พูดเสมอครับ ที่เรียกร้องให้มีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ผมก็บอกผมไม่ขัดข้อง ขอให้เศรษฐกิจแข็งแรงขึ้นซึ่งผมมั่นใจว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยแข็งแรงเพียงพอ ขอให้ทุกพรรคการเมือง มายอมรับกติกาการเลือกตั้งเสียก่อน เพราะไม่มีประโยชน์ที่จะไปเลือกตั้งแล้วถ้าหากว่าเกิดมีการทุจริตการเลือกตั้งยุบพรรคกันอีก แล้วก็จะมีการมาประท้วง ก็จะเป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้น และที่สำ